ถ้าใครได้ติดตามกระแสบน X ก็อาจจะได้พบกับภาพถ่ายสุดประหลาดที่เป็นไวรัลในโซเชียลกันมาบ้างแล้วนะครับ หลังจากที่หนุ่มชาวญี่ปุ่นโพสต์ภาพปรากฏการณ์เสาแสงอยู่บนท้องฟ้าในจังหวัดทตโตริประเทศญี่ปุ่น ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา
อืม
เป็นเราเห็นในเราก็ต้อง ยู เอฟ โอ แหละนะแน่นอนเลยโหแบบเท่าเทียมกันแสงได้เรียบร้อยโอ้โหอย่างนี้แบบเยอะเยอะ
ใช่ อืมแต่ที่จริงแล้วทั้งหมดเนี่ยคือวิทยาศาสตร์
ปรากฏการณ์เสาแสงที่ว่านี้หรือที่เขาเรียกว่า light pillars หรือเสาแสงนั้นเป็นปรากฏการณ์อย่างที่จัสตินบอกครับ แสงซึ่งเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศที่มีรูปแบบเป็นเส้นตรงแนวตั้ง ซึ่งอาจจะแผ่ขึ้นไปข้างบน หรือสามารถแผ่ลงมาข้างล่างของแหล่งกำเนิดแสงได้ด้วย ปรากฏการณ์นี้เกิดจากการสะท้อนของแสงจากผลึกน้ำแข็งในชั้นบรรยากาศหรือก้อนเมฆส่วนแหล่งกำเนิดแสงของปรากฏการณ์นี้นั้นมาจากดวงอาทิตย์ แสงไฟ แสงจากดวงจันทร์ ซึ่งสำหรับปรากฏการณ์นี้นั้นจะเกิดขึ้นในช่วงค่ำและก่อนพระอาทิตย์ขึ้น